โดย อายุ 33 ปี ที่ผ่านมาเคยมีครอบครัวบ่
เออ บ่เคยสร้างครอบครัว
เป็นสาวโสดที่ว่ายังบ่เคยแต่งงาน เป็นเอื้อยแต่ยังบ่ทันสร้างครอบครัว
แม่น
โอ้ ในกรณีที่ว่าเรามีครอบครัวเนาะสาวเปา คันว่าเพิ่นนี่มาอยู่นำเจ้าบ่ได้เนาะ และเพิ่นนี่อยากมาขอมาแต่งเจ้าไปอยู่นำนี่ได้บ่
โดยทักทายสบายดีสบายดี FC เบิร์สุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ไกลหรืออยู่ไกลก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยเช่นเก่าเช่นเคยอีกแล้วทุกคนเลยมาพบมาพ้อกับสาวหล้าน้อยในมื้อนี้ก็เป็นช่วงเกือบเที่ยงเนาะทุกคนทางสาวหล้าน้อยก็ได้เดินทางมาหาทางสาวโสดทุกคนเลยซึ่งสาวโสดผู้นี้เนาะก็ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกอยากมีลูกมีผัวเพิ่นว่าเพิ่นก็เป็นโสดมาโดนนานเนาะแต่ว่าที่ผ่านมานี่เพิ่นเคยมีครอบครัวบ่ เคยมีสามีมีลูกมีเต้ามาก่อนบ่อันนี้ทางสาวหล้าน้อยก็ยังบ่ทันรู้เนาะทุกคนก็สิขออนุญาตเข้าไปโอ้ไปลมเข้าไปถามข้อมูลเบื้องต้นของเพิ่นเนาะโดยคันว่าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะก็โอเคเนาะทุกคนบ่ว่าหลายใหญ่ห่างเข้าไปหาทางสาวโสดเพิ่นเลยเนาะ
โดย สบายดี
โดย สบายดี
<laughs> สบายดีทั้งสาวโสด มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันเป็นครั้งแรกเนาะ
โดย
ก่อนอื่นก็สิขออนุญาตถามชื่อ มีชื่อว่าแนวใดน้อ
ชื่อว่า ชื่อเปา
ชื่อเปาบ่
โดย
สาวเปาเนาะ อายุได้จักปีแล้ว
30
30 บ่
33
33 โอ้ อายุวัยกำลังสร้างสานี่เนาะ
โดย <chuckles>
โดย อายุ 33 ปี ที่ผ่านมาเคยมีครอบครัวบ่
เออ บ่เคยสร้างครอบครัว
เป็นสาวโสดที่ว่ายังบ่เคยแต่งงาน
เป็นสาวโสดยังบ่เคยแต่งงาน
ป๊าด <laughs> เป็นไปได้จั่งใดคือว่าอยู่มาฮอดปัจจุบันนี้ ได้ผู้บ่าวผู้แพรวแถวบ้านนี่
ก็บ่ค่อยได้ไปไส แบบอยู่แต่เรือนจั่งซี้นะ
อื
บ่ค่อยได้ไปนั่นมานี่
ม
อยู่แต่เรือนจั่งซี้นะ
โด
บ่ค่อยได้ออกสังคมจั่งซี้นะ
ย โอ
ญ้อนว่าแบบฐานะก็ค่อนข้างสิยากจนแหน่หน่อยหนึ่ง
้อือๆ
ก็เลยบ่ค่อยกล้าออกไปนั่นมานี่
<laughs> อืม อือๆ เว้าง่ายง่ายก็คือแบบบ่มักไปดิ้นไปเที่ยวบ่
แม่น
โอ้ หายากเดะสาวแบบนี้ จั่งพ้อผู้บ่าวจั่งบ่รู้หั้นแหล้ว
แม่น <chuckles>
อืม อือๆ แล้วทางแบบทางเจ้านี่เคยโอ้ลมผู้บ่าวอยู่บ่ซะ
ก็บ่ค่อยได้ลมเนาะ เพราะว่าเราบ่ค่อยได้ไปไส แล้วก็บ่เห็น บ่ค่อยมีไผจั่งซี้นะ
อืม
มีแต่หลิ้นแต่แถวเรือนแถวชาน เบิ่งหลานจั่งซี้นะ
โด
อยู่นำแม่จั่งซี้
ย โอ้ อือๆ แบบผู้บ่าวทางเฟซทาง LINE ก็บ่ได้ทักมาบ่
ก็บ่ค่อยได้ลมจั่งซี้นะ บ่ค่อยได้ทักแบบซี้ แบบว่าส่วนหลายก็มีแต่เด็กน้อยมาลม
โดย
แบบเราอายุหลายจั่งซี้นะ เราก็
อืม
บ่มักเด็กน้อยจั่งซี้นะ บางเทื่อก็บ่ได้ลม
โดย ผู้บ่าวรุ่นน้องมาลมมาจีบแต่ว่าบ่มัก
บ่มัก
โอ้ มักรุ่นใดซะบัดนี้
มักแบบว่า แบบอายุ แบบเป็นอายุที่หลายขึ้นแหน่จักหน่อยจั่งซี้นะอายุที่หลายกว่าเราจั่งซี้นะ
ได้เนาะ อืม อือ ๆ อายุหลายนี่จักปีหาจักปี
ส่ำ 30 ปลายหา 40 นี่น่าจะกำลังดี
โอ้ 30 ปลายหา 40 เนาะ
แม่น
คันว่าเกินแบบ 50-60 แบบนี้หั้นเดะสะ
ก็พอจะโอเคอยู่ เพราะว่าสเปกก็มักคนอายุหลายอยู่แล้ว
อืม อือ ๆ ๆ สเปกนี่มักคนอายุหลายเนาะ
แม่น
โดย ในความคิดที่ว่าเรานี่มักคนอายุหลาย เป็นแนวใดแบบ มักในรูปร่างแบบหน้าตาหรือว่านิสัยใจคอเพิ่นบ่
มักนิสัยเพิ่น มักแบบหน้าตาบ่เกี่ยว มักนิสัยจั่งซี้นะ
อืม อือ ๆ ๆ
ก็มัก สาเหตุที่มักคนอายุหลายกว่าก็อยากให้เพิ่นพาสร้างพาสาเป็นหัวหน้าครอบครัวจั่งซี้นะ
โดยโดย
เป็นผู้นำพาว่าซั้นซะเนาะ
โดย โดย อ๋อ ก็เลยว่ามักคนรุ่นใหญ่เนาะ
แม่น
อายุหลายกว่า
แม่น
และแบบอยากลมผู้บ่าวนี่ ผู้บ่าวทางใดแบบทางไทย ทางลาว ต่างประเทศอิหยังแบบนี้หั้นนะ
<coughs> ได้เบิด
ได้เบิดเนาะ
ทั้งไทยทั้งลาวเนาะ โดย
อืม คันมีผู้บ่าวไทยเข้ามาจีบนี่ก็พร้อมลมกับเพิ่นบ่
พร้อมเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็บ่ได้มีไผ
อื
แบบพร้อมลม
ม โดย โสด 100% เนาะตอนนี้
โดย 100%
เออ <laughs> โดย เพราะว่า คันว่าเปิดใจไปแล้วนี่ ส่วนใหญ่นี่สิเป็นผู้บ่าวทางฝั่งไทยเนาะ แล้วก็ผู้บ่าวลาว แต่ว่าไปเฮ็ดงานอยู่ทางไกลหั้นนะ
โอ้
ถือว่าโอ้ลมได้เนาะ
ได้ ได้
อื
ลมได้ตลอดเลย
ม โดย <coughs> ออกมาเปิดใจเป็นมื้อแรกบ่มื้อนี้นะ
มื้อแรก
อื
แบบว่าบ่เคยจักเทื่อ
ม
<chuckles> น่าอายก็เพราะว่านั้น <chuckles>
<laughs> คิดโดนบ่ก่อนสิออกมาเปิดใจนี่
ฮะ โดน โดนนั่นแหละ
โดนเติบเนาะ
คิดแล้วคิดอีก
<laughs>
<chuckles>
คันเราบ่เปิดเราก็บ่รู้เดะเนาะ บางทีแบบ
แม่น
ใส่นิ่งใส่แนนเราอยู่ไกลเดะซั้นเนาะ
เนาะ สาธุ <chuckles> คะแนนมีเนาะ
<laughs>
คันว่าอยู่นิ่งอยู่ไกลคือเจ้าว่าเนาะ
โดย เว้าบ่ได้เนาะ และแบบ ในการออกมาเปิดใจในมื้อนี้นี่คือแบบพร้อมสร้างครอบครัวเลยบ่
พร้อม
พร้อมเลยเนาะ
แม่น เพราะบางเทื่อก็คิดอยากมีจั่งซี้
อื
คิดอยากสร้างครอบครัว อยากมีผู้นำพาจั่งซี้นะ
ม โดย เราเฮ็ดหยังก็ตาม คันเฮ็ดคนเดียวมันก็บ่คือสองคนเนาะ
แม่น
พอได้มาช่วยกันคิดช่วยกันสร้างเนาะ
ประคับ ประคองกันไปจั่งซี้นะอยากมีคู่ชีวิตที่ดีแบบปรึกษาได้จั่งซี้นะ
โดย โดย และอยากศึกษาเบิ่งใจกับเพิ่นนี่ประมาณจักเดือนจักปี จั่งแบบสิให้เพิ่นมาฮ้องมาขอหั้นนะ
4-5 เดือนหรือว่าปีหนึ่งขึ้นไปก็ได้จั่งซี้
อืม อือ ๆ 4-5 เดือนนี่คือเริ่มต้นเนาะ หลักหลักอยู่แล้วก็คือแบบเพื่อเราสิได้รู้นิสัยใจคอกันเนาะ
แม่น แม่น
อืม อือ ๆ ทางสาวปุ้ยบ่ สาวหยังเกาะ
เป่า
สาวเปาเนาะเออ
โดย
<laughs> ลืมชื่อแล้ว
<laughs>
<laughs> ทางสาวเปานี่มีพี่น้องกันจักคนทั้งเบิดนี่
มีพี่น้องห้าคนตอนนี้
ห้าคนบ่
โดย
แต่ละคนนี่มีครอบครัวเบิดแล้วบ่
มีเพิ่นสร้างครอบครัวเบิดซุคน
โอ้ สาวเปานี่เป็นลูกคนที่เท่าใด
คนที่สี่
คนที่สี่แต่ว่ายังมีน้องอีกเนาะ
โดย แม่น มีน้องอีก น้องหล้าอีกคนหนึ่ง
อืม อือ แต่ว่าเป็นเอื้อยแต่ยังบ่ทันสร้างครอบครัว
แม่น
โอ้ อือ ๆ ในกรณีที่ว่าเรามีครอบครัวเนาะสาวเปา คันว่าเพิ่นนี่มาอยู่นำเจ้าบ่ได้เนาะ และเพิ่นนี่อยากมาขอมาแต่งเจ้าไปอยู่นำนี่ได้บ่
โดย ก็สะดวก ได้
สะดวกเนาะ โอ้
โดย
ก็ถือว่าบ่มีปัญหาหยังเนาะ
แม่น บ่มีปัญหา
<laughs> คือสิถูกใจหนุ่มหนุ่มอยู่ดอก <laughs> เพราะว่าส่วนใหญ่นี่บางทีเพิ่นเป็นหนุ่มไทยเนาะ เพิ่นอาจสิมีธุรกิจ
โดย
มีเวียกมีงานเพิ่นอยู่ทางฝั่งนั้นเนาะ
แม่น
หรือว่าไปมาหาสู่กันก็ได้เนาะสาวเปาเนาะ
เนาะ ได้
โดย โดย ปัจจุบันนี้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังน้อ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แหละ แล้วไร่แล้วนาก็อยู่นำแม่จั่งซี้ เบิ่งหลานช่วยแม่
อื ม โดย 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 ก็คือยังบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกทางอื่นทางไกลเนาะ
แม่น
เคยลงไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยอยู่บ่
โอ้ บ่เคย
บ่เคยเนาะ
โดย
อืม อือ ๆ
อยู่แต่ในเรือนนั่นแหละ แบบเฮ็ดไร่เฮ็ดนา อยู่นำแม่นำหลานจั่งซี้
โดย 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 เฮ็ดนาแต่ละปีนี้ได้ข้าวหลายอยู่บ่
ปีนี้งามเลย ปีนี้ข้าวงาม ได้หลายอยู่ปี
<chuckles> อืม ถือว่ากุ้มกินบ่ปีนี้
แม่น กุ้ม
โดย โดย ก็คือกุ้มอยู่กุ้มกินเนาะ เรื่องข้าวเรื่องน้ำเนาะ
โดย
โดย โดย มีสเปกเป็นของตัวเองบ่ มักผู้ชายรูปร่างแบบใด สูง ต่ำ ผิวขาว ผิวเข้ม
สเปกนี่ก็คือแบบว่า แบบบ่เลือกหั้นนะ แบบใดก็ได้
อื
สเปกก็คือแบบว่า
มอือ
อยากให้นิสัยดีจั่งซี้นะ เป็นหัวหน้าครอบครัวจั่งซี้
ๆโดย
ยามอยู่นำกันแบบปรึกษาได้ทุกเรื่อง
อืม อือ ๆ ๆ ถือว่าสเปกนี่บ่เลือกบ่จำกัดเนาะ
โดย
โอ้ และเราสิถามแนวนี้เนาะ คือทางเจ้านี่บ่เคยแต่งงาน บ่เคยสร้างครอบครัวมาก่อนเนาะ คันว่าฝ่ายชายเนาะ เพิ่นมีลูกมีเมีย เคยมีลูกมีเมียมาก่อนเนาะ มีลูกติดหนึ่ง สอง สาม แบบนี้หั้นนะ เจ้าก็สิโอ้ลมสิรับเพิ่นได้อยู่บ่
น่าจะได้อยู่เนาะ น่าจะได้
ได้บ่
ได้
อืมอือๆ
รับได้แบบซี้
โดย ๆ เพราะว่าบางทีเพิ่นอายุหลายเพิ่นก็ต้องเคยเนาะ เคยสร้างครอบครัวมาก่อนแล้ว
แม่น
แต่ว่าเลิกรากันแล้วก็ถือว่าโอ้ลมได้เนาะ
ได้ โดย โดย แม่น
อืม โดย ๆ แล้วอย่างเช่นผู้ชายกินเหล้ากินเบียร์สูบยาเดะสะ
<laughs> บ่อยากปานใดเนาะตัวนี้เนาะ
<laughs> บ่มักแม่นบ่
อาจจะ โดย บ่ค่อยปานใดแบบซี้
อืม อือ ๆ ๆ คือทางเจ้านี่มักกินอยู่บ่เหล้าเบียร์นี่
อาจจะ บ่ บ่ค่อยได้กิน
โอ้
บ่มัก
บ่มักเลยเนาะ
โดย
โอ้ อือ ๆ ๆ
แล้วก็บ่ค่อยได้ไปไส แล้วก็บ่เลย สาเหตุที่แบบเราก็บ่ได้เห็นไผเนาะ เราบ่ค่อยได้มักไปไส สิอยู่แต่เรือน
โดย อืม อยู่แต่เรือนแต่ชาน
โดย
โอ้ บ่น่าแปลกที่ว่าโสดมาถึงปัจจุบันนี้
โดย <laughs>
<laughs> โดย ๆ เออ ก็ถือว่าตอนนี้ก็อยากมีครอบครัวแล้วเนาะ
แม่นอยาก
เปิดโอกาสให้ตัวเองเนาะ
โดย เปิดโอกาสให้ตัวเองแบบอยากสร้างครอบครัวจั่งซี้นะ อยาก
อืม อือ ๆ ๆ
พ้อคนที่ดี จริงใจ แบบลมแบบเนาะ ประคับประคองเรา
โดย
ช่วยเหลือเราได้เวลาที่เราลำบาก
ๆ แม่น ๆ ๆ อา คนเดียวคิดบ่คือสองคนเดะเนาะ
โดย
<laughs>
<laughs>
โดย ฐานะครอบครัวเป็นแนวใดน้อ ฐานะครอบครัวนี่
ก็ค่อนข้างสิลำบากเนาะ ฐานะครอบครัวก็
อื
ทุกข์ยากจั่งซี้
ม โดย ๆ ๆ ก็ถือว่ายังบ่ มั่งบ่มี บ่ร่ำบ่รวยคือคนอื่นบ่
โดย
โอ้
ทุกข์ยากฐานะก็ <chuckles>
โดย ๆ แต่ว่าทางเจ้านี่แบบ มักผู้ชาย มักผู้บ่าวเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เฮ็ดอาชีพหยัง <laughs>
อาชีพหยังก็บ่ติดอก ได้เบิดแหละ ว่าแต่มีหน้าที่การงานที่ดีเนาะ
อื ม
เลี้ยงดูเราได้แบบซี้หั้นนะ
โดย ๆ ถือว่าได้เนาะ อย่างเช่นสมมุติว่าเพิ่นนี่เนาะ
โดย
เป็นหนุ่มไทยเนาะ อาชีพชาวไร่ ชาวนา ชาวไร่ ชาวสวน
โดย
แบบเป็นเจ้าของสวนแบบนี้หั้นนะ ก็ได้บ่
โดย ได้
อืม คันเพิ่นพาไปเฮ็ดสวนเดะสะ เฮ็ดได้บ่
เฮ็ดได้เนาะ เพราะว่าไร่นาเราก็ยังเฮ็ดได้ เฮ็ดสวนก็น่าจะบ่มีปัญหานะ
เออ
<laughs>
<laughs> ถือว่าพร้อมสู้พร้อมลุยไปนำกันเนาะ
โดยโดย โดย <chuckles>
เออ <laughs> โดย ๆ เออ ถือว่าโอเคเลยหนุ่มๆ บ่มีปัญหาหยังเนาะ
โดย บ่มีปัญหา
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนได้เบิดเพิ่นว่า
ได้เบิด โดย โดย
อืม อือ ๆ ทางเฒ่าพ่อเฒ่าแม่นี่ขออนุญาตถามเนาะ เพิ่นอายุจักปีแล้ว
อ๋อ แม่เพิ่นก็สิค่อนข้างอายุหลาย อายุเพิ่น 73 ปีนะ
โอ
แต่ว่าพ่อบ่มี
้
เพิ่นเสียแล้ว
อ๋อ ๆ ๆ โดย ๆ เสียปัจจุบันนี้น่ะอาศัยอยู่กับแม่เนาะ
โดย อยู่กับแม่สองคน
อืม อือ ๆ ๆ ๆ โดย ๆ จั่งพ้อจั่งว่าอยากมีครอบครัวหั้นแหล้วเนาะ
โดยสิอยากสร้าง
แม่ก็อายุหลายแล้ว โดย ๆ ก็คือ ผู้บ่าวแถวบ้านนี่ก็บ่มาจีบเลย
บ่ได้ลม
บ่บ่น บ่มักบ่แถวบ้านเดียวกันนี่ โอ้ โอ้ เป็นแนวใดความรู้สึกคือว่าบ่มักแถวบ้านเดียวกันนี่
บ่อยาก
<chuckles> หรือว่าเรารู้นิสัยใจคอกันแล้วเนาะ
น่าจะประมาณนั้นแหละ อีกอย่างหนึ่งก็
อื ม
สิเว้าแล้วก็หลิโตนแม่เนาะ คันเราเปิดใจแบบซี้ ก็อยากได้คนมาดูแลแม่จั่งซี้นะ
โดย
แบบว่ามาก็
อื ม
ลมนำแม่ได้กันเองจั่งซี้ก็
โดย ๆ ๆ เว้าง่ายคือมาแบ่งเบาภาระเราอีก
โดย
แรงหนึ่งเนาะ
จ้ะ
เออ ๆ ๆ ค่าใช้จ่ายในครอบครัวนี่ไผเป็นคนรับผิดชอบ
ก็ ส่วนหลายก็น่าจะแม่ น่าจะ
อืม
อยู่กับแม่เนาะ เพราะว่าเราบ่มีไผจั่งซี้นะ
โด
อยู่กับแม่สองคนก็
ย ๆ ๆ
เพิ่นแหละเป็นผู้รับผิดชอบ
อืม เพราะว่าทางเจ้าก็ยังบ่มีลูกมีผัวเนาะ
โดย โดย
เออ โดย ๆ คันว่ามีครอบครัวมีสามีเนาะ แบบจัดงานแต่งอยู่บ่
อยากจัด <chuckles>
อื ม คันแบบเว้าง่ายง่ายก็คือ ในชีวิตหนึ่งอะเราก็อยากมีแหละเนาะ
แม่น
เออ มีเทื่อเดียวในชีวิตก็ต้องอยากจัดงานแต่งเนาะ
แม่น แม่น
ก็คือจัดงานแต่งแบบ ถึงสิบ่หรูหราก็เอาแบบเรียบง่ายเนาะ
โดย ประมาณนั้นแหละ
อืม โดย ๆ <laughs> มีช่องทางให้ทางหนุ่มๆเพิ่นติดต่ออยู่บ่
โอ้ มี LINE อยู่
มี LINE เนาะ โอ้ ก็คือแจกได้บ่
ได้
แจกได้เนาะ
โดย
ทางเฟซเดะมีบ่ทางเฟซนี่
ชื่อเพจก็ชื่อเปาวลีนี่แหละ
โอ้
ตัวลาว
เปาบดี ตัวลาวเนาะ
โดย โดย
อืม อือ ๆ ๆ หลังจากที่ว่าเราถ่ายทำ เราโอ้ลมกันแล้วก็สิเอาทางติดต่อเนาะ บ่ว่าสิเป็นเฟซเป็น LINE เนาะ
โดย
เอามาแจกให้ทางหนุ่มๆเพิ่น
โดย
<laughs> สิได้มีคนโอ้คนลม
เนาะ
เออ จั่งบ่เหงาเดะเนาะ
แม่น
<laughs> ช่วงนี้อากาศก็แฮ่งหนาวอยู่
อากาศหนาว
<laughs> คันมีผู้บ่าวอยากมาหาเดะสะ
ฮะ
มีผู้บ่าวอยากมาหาอยู่เรือนแบบนี้หั้นนะ ให้เพิ่นมาอยู่บ่ มาเยี่ยมมายามแบบนี้
ได้ ได้ มาได้
มาได้เนาะ
โดย
โอ้ อย่างเช่นเพิ่นนัดเจอกันอยู่มุกนี่นะ ไปได้บ่
ได้ น่าจะพาไปได้
ไปได้เนาะ
โดย
แต่แบบเราต้องคุยกันก่อนบ่ ในก่อนสิไปนี่
แม่น เราก็ต้องมีการคุยกันก่อน
อืม อือ ๆ ต้องทำความรู้จักกันก่อนเนาะ
โดย
บ่แม่นว่าเปิดใจไปปุ๊บ มีคนนัดก็สิไปโลด บ่แม่นเนาะ
ก็บ่แม่น บ่แม่นแบบนั้น คันสะดวกก็อยากให้มาเรือน
<laughs>
เพราะว่าบ่อยากไป <chuckles>
เออ คันเป็นไปได้เนาะ
มาหลิ้นเรือนมาเห็นโดย
เออ มาเบิ่งว่าเพิ่นนี่สิรับได้บ่เนาะ
แม่น
สถานะเราทุกข์ยากเนาะ
แม่น
ทางเพิ่นนี่สิพร้อมสร้างพร้อมสาไปนำกันกับเราบ่เนาะ
แม่น
โดย <laughs> กินข้าวเช้าแล้วมื้อนี้
โดย กินแล้ว
ได้หยังกินมื้อนี้
แม่เพิ่นปิ้ง พากันปิ้งเนื้อกับแจ่ว
อื
กับเมี่ยงผัก
มอือ ๆ ๆ โดย คันคุยผู้บ่าวนี่คิดว่าสิคุยเก่งบ่ โอ้ลมได้อยู่บ่
ได้อยู่ แต่บ่เก่งปานใด เพราะว่าเป็นคนขี้อาย <chuckles> เป็นคนน่าอาย
<laughs> เออ เป็นคนขี้อาย นอกจากว่าเพิ่นนี่ชวนคุย
โดย
ชวนเว้าชวนจาเนาะ
แม่น
อืม อย่างเช่นเพิ่นวิดีโอคอลมาเดะ กล้าเปิดกล้องอยู่บ่
ได้ ก็เปิดได้
ได้เนาะเออ
โดย
ย้านว่าอายจนว่าบ่กล้าเปิดกล้อง <laughs>
<chuckles> ก็แต่ว่าน่าอายนะ เป็นคนขี้อาย แต่ก็เปิดได้
อืม อือ ๆ โดย ๆ ๆ ก็คือ ในการโอ้ลมนี่อาจสิเว้าบ่ค่อยเก่งเนาะ
โดย
แต่ว่าความจริงใจนี่มีให้เต็มร้อยบ่
ร้อย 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 1000% <chuckles>
<laughs> เออตะ
พันเปอร์เซ็นต์มัน
โดย ๆ <chuckles> ก็ถือว่า พร้อมสิสละโสดคักแน่บ่
โดยพร้อมสิสละโสด
โอ้ พร้อมแล้วเนาะ ถ้าแต่คนเข้ามาโอ้มาลมเข้ามาจีบเนาะ
แม่น
เออ ไผสิได้ สาวบ้านบ้านบ่มักลิ้นบ่มักเที่ยว เว้าจาบ่ค่อยเก่งไปเป็นภรรยา
<chuckles>
<laughs> เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเป็นบ่
เออ เฮ็ดกับข้าวพอได้อยู่
พอได้อยู่เนาะ
โดย พอเป็นอยู่
อืม โดย ๆ เผื่อว่าเพิ่น อยากได้คนไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้เพิ่นเนาะ ก็ถือว่าเฮ็ดได้เนาะ
ได้ พอเป็น <chuckles>
<laughs> โด
เป็นอยู่หน่อย
ย ๆ จั่งใดก็เนาะ ทางเราก็ได้มาโอ้มาลมกันเป็นครั้งแรก ก็ถือว่าเวลาก็ค่อนข้างหลายเติบเนาะ
โดย
ก็คันว่าคำใดที่ว่ายังบ่ได้ถามหรือว่าทางหนุ่มหนุ่มเพิ่นข้องใจนี่ ให้โทรมาหรือว่าทักมาถามเองเนาะ มันสิเป็นการส่วนตัวเนาะ
โดย โดย แม่น ๆ <chuckles>
<laughs> โดย ๆ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้พบพ้อคนดีดีเข้ามาในชีวิตเด้อ
โดยสา
ให้ <laughs> โดย
<chuckles>
สบายดีเด้อ
โดย
<laughs>